9 เมษายน 2568
ประเทศอะไรนะปานามาค่ะ เลิกแล้วขอเปลี่ยนคำถามแล้วหญิง ยังปานามาอยู่ คำถามใหม่ก็คือ ชาวนา ฮะ
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมทิ้งท้ายกับสักกิ้งกับต้องต่อด้วยแล้วกันนะฮะ
ชาวนาประเทศอะไรรวยและขี้เมาที่สุด ชาวนาประเทศอะไรรวยและขี้เมาที่สุด
นะครับผมตรงนี้เราลงก่อนแล้วกันนะครับผม ตัวเดินทางมาถึงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายกับพวกเราเดี๋ยวเรามาจัดยาวๆกันไปคุณพี่จ๋าจนเลิกเลยนะครับผมตามกำหนดก็
ชาวนาประเทศ นะมีประเทศ ประเทศ
24 นาฬิกาหรือว่า
ประเทศ
เที่ยงคืนตรง
โอ้ยไม่ค่อยรู้จักประเทศเลยอ่ะ
นะครับผมขอบคุณคณะเจ้าภาพรวมถึงผู้ติดต่อกันด้วยกับทางนู้นนะครับผม
ประเทศรวยและขี้โกงที่เอ้ยรวยและขี้เมาที่สุด
แล้วก็คณะกรรมการวัดศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านที่
รวยและขี้เมารวยและขี้เมา
จัดงานแบบนี้ขึ้นมานะครับผมงานดีๆตรงนี้งานประจำปีของวัดบ่อบุญด้วยแล้วกันนะครับผมท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมทำบุญพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับคุณพี่มาร่วมทำบุญกันนะครับผมปิดทองขอพรหลวงปู่นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานที่วัดบ่อบุญแห่งนี้
ครับผม
นะครับผมพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับผมมาร่วมสนุกกันได้กับพี่ๆทีมงานของแชมเปญ
พี่นัทเปิด Google เลยค่ะหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่อยากใช้สมองแล้ว
นะครับผมแล้วก็น้องนางรำสามคณะเช่นเดิมนะครับผมส่วนพวกเราก็อยู่ที่วัดมฤคทายวัน
พี่นัทเปิด Google เลย
อำเภอชะอำนะครับผมร่วมสนุกกันได้ช่วงนี้ก็เป็นงานประจำปีมากมาย
ไม่ไหวแล้ว ตอบคำถามโลกแตกเวอร์
หลายๆวัดนะครับผมกับเข้าสู่เทศกาลของ
คำถามแบบความรู้รอบโลกสุดๆใช่ค่ะขอบคุณค่ะจะเป็น
สงกรานต์กันด้วยนะครับผมเป็นการสรงน้ำพระกันด้วย นะฮะ
นะครับเดี๋ยวสำหรับในรอบถัดไปนะครับเดินทางมาถึงนะครับผมครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเรากันแล้ว
ขอบคุณด้วยค่ะ
ครับ
นะเดี๋ยวจัดกันแบบยาวๆเลยรายการจนเลิกนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่ร่วมสนุกกับเรากันด้วย
ครับผม
นะครับผม อ่ะ
กูไม่ทำได้ดิ
เดี๋ยวรอบนี้เรียนเชิญแล้วกันนะครับจัดให้งานเพลงนะครับได้เรียงสเต็ปกันขึ้นไป
นามีเบีย
ครับ
นะครับเริ่มต้นในรอบนี้กับบุษบาแล้วกันคร
อ๋อ นามีเบียไงก็นามีเบีย
ับ
เออแล้วอะไรนะ
ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแล้ว
ไม่เอาแล้วพี่นันไม่เล่นกับป๊าป๊าเลย
ยังไหวกันอยู่หรือเปล่า
นกอะไรสวยที่สุดนกยูงค่ะนกยูงสวยที่สุด
เรียนเชิญด้วยนะครับผมช่วงนี้มา
ไปแล้ว นกแก้วค่ะนกเอี้ยง นกกระยางค่ะ นกยูงสวยสุด
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจแต่กิ่งก้านใบหางแตกลม ผลิดอกสีแดงหน้าสวนชมลมแรงมาดอกทั่วทั้ง
ถอยหลังไปหน่อยนะ
ป่า บุษบาตาคมหายพุ่งยาวเริ่มตัวเต็มสาวมาไม้โกใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวดสองสวยเกินใคร